ในสงครามที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด การพบกับอาวุธลึกลับจะเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณรู้จักแล้ว ทหารรัสเซียที่เคยมั่นใจในชัยชนะจะรอดชีวิตจากสิ่งนี้ได้หรือไม่ติดตามเรื่องราวที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนในรัสเซียโงหัวไม่ขึ้นเจออาวุธแบบใหม่ยูเครน ท่ามกลางคืนที่มืดมิดเสียงระเบิดดังมาเป็นระลอกระลอกจากข้างหน้า ทหารรัสเซียมองออกไปเห็นแสงไฟลุกโชนจากระยะไกล สภาพแวดล้อมรอบตัวเงียบสงัดเหลือแต่เสียงลมและฝุ่นที่ลอยไปมา แต่แล้วเสียงบางอย่างก็แทรกเข้ามา เสียงฝีเท้าเบาๆที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ เขาหันไปมองทันทีตาเขาคล้ายจะออกจากเบ้า ที่อยู่ตรงหน้าคือทหารยูเครนในชุดเกราะเต็มตัว มองเห็นแววตาที่เปล่งประกายความมุ่งมั่น ทหารรัสเซียชะงักไปในวินาที มันเหมือนถูกพันธนาการโดยอำนาจที่เหนือกว่าจากร่างของทหารยูเครน เขามองเห็นบางสิ่งในมือของอีกฝ่าย อาวุธชนิดใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นรูปทรงแปลกตา แสงสีเงินที่สะท้อนจากอาวุธนั้นทำให้รู้สึกถึงความแปลกประหลาด เสียงคลิกเบาๆของปืนที่ยูเครนถืออยู่มันสะท้อนในอากาศ รัสเซียรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ทำให้เขาสั่นสะท้าน อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนโดนจับตามองตลอดเวลา เขาสูดหายใจลึกเสียงของปืนที่มีแรงบีบคั้นหัวใจ ทหารรัสเซียยกปืนของตัวเองขึ้น แต่มือของเขาสั่น ยูเครนยิ้มเล็กน้อยก่อนจะกดปุ่มบางอย่างบนอาวุธ ทันใดนั้น แสงสีฟ้าฉายออกมาอย่างรวดเร็ว มันเหมือนกับพลังงานบางอย่างที่พุ่งออกจากอาวุธ รัสเซียรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในโลกที่ไม่มีวันออก สายตาของเขาพร่ามัวร่างของเขารู้สึกหนัก แสงนั้นก่อให้เกิดเสียงหึ่งๆที่ทำให้หัวเขาปวดจนแทบไม่สามารถคิดได้ เขาตกอยู่ในภวังค์ความรู้สึกที่เหมือนถูกทำลายจากภายใน ทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวดินแดนที่เขายืนอยู่เริ่มสั่นสะเทือน ก่อนที่เขาจะรู้ตัวทุกอย่างก็หายไป ลมหายใจของเขาหยุดลงเมื่อแรงกระชากที่มาจากอาวุธนั้นแผ่ขยายไปทั่วร่างกาย เสียงของโลกหายไปทันทีที่เขารู้สึกถึงความเย็นที่แผ่เข้ามา แล้วภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือแสงไฟจากยูเครนที่เคลื่อนห่างออกไป และเสียงของระเบิดที่ดังขึ้นอีกครั้ง ทหารรัสเซียยังคงยืนนิ่งอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ร่างของเขารู้สึกเหมือนจะถูกแช่แข็งในเวลานั้น เสียงทุกอย่างรอบตัวเบาลงจนแทบไม่เหลือเสียงใด แสงจากอาวุธยูเครนยังคงลอยเข้ามาในความมืด หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ไม่สามารถขยับตัวได้ เขาพยายามเคลื่อนไหวแต่มันเหมือนร่างกายของเขาหายไปแล้ว ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะกลายเป็นฝัน ไม่จริง ไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคย จู่ๆเขารู้สึกถึงแรงกระตุกจากภายใน เหมือนมีพลังงานบางอย่างไหลผ่านร่างกาย มันเหมือนกับการถูกไฟฟ้าช็อตแต่แรงนั้นไม่ได้ทำให้เขาล้มลง มันกลับทำให้ร่างของเขาตึงเครียดหนักขึ้น เขารู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อทุกเส้นของเขาถูกดึงจากภายใน เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากรอบตัว แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันมาจากที่ไหน เสียงนั้นทวีความดังขึ้นคล้ายจะบอกอะไรบางอย่าง ภาพรอบตัวเริ่มเบลอไปอีกครั้ง แต่ในที่สุดเขาก็เริ่มเห็นภาพของทหารยูเครนอีกครั้ง ตอนนี้ยูเครนยืนอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย มือยังคงถืออาวุธนั้น พร้อมแสงที่ยังคงลุกโชน ทหารรัสเซียพยายามสูดหายใจลึก แต่การหายใจของเขากลับยากขึ้นทุกๆหายใจเหมือนจะติดขัด เขามองไปที่ยูเครนท่าทางของยูเครนเหมือนจะรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็เริ่มเข้าใจ มันไม่ใช่แค่การใช้เทคโนโลยีใหม่ มันคือพลังที่ทำลายระบบทั้งหมด พลังที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในการทำสงคราม เขารู้สึกถึงมันได้ทุกครั้งที่ลมหายใจของเขาผิดปกติ แต่ทหารยูเครนยังคงยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่เหมือนกับการยิ้มของผู้ชนะ มันเหมือนกับการยิ้มที่รู้ว่าเขาจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แค่รอให้มันเสร็จสิ้น ทหารรัสเซียพยายามจะพูดออกมาแต่เสียงของเขากลับหายไป ทุกคำที่พยายามจะพูดเหมือนจะถูกกลืนหายไปในความเงียบ สายตาของเขามองไปที่มือของยูเครนที่ยังคงถืออาวุธนั้น มันเหมือนกับการจ้องมองความตายที่คืบคลานเข้ามา แรงกระตุกในร่างกายของเขายังคงมีอยู่ มันเหมือนกับการถูกควบคุมจากพลังบางอย่างที่เขาควบคุมไม่ได้ เขาเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่เข้ามาจากภายใน เหมือนกับการถูกแช่แข็งจากภายในร่างกาย เขาพยายามขยับมือแต่ไม่สามารถทำได้ ความรู้สึกเหมือนมือและขาทั้งหมดไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป การเคลื่อนไหวในร่างกายกลายเป็นเพียงความฝัน มันเหมือนกับการสูญเสียการควบคุมตัวเอง ยูเครนยังคงยิ้มและยืนอยู่ห่างออกไป เขามองไปที่ทหารรัสเซียด้วยสายตาที่เย็นชา มันไม่ใช่แค่การชนะในสงคราม แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงการเหนือกว่า ในที่สุดทหารรัสเซียรู้สึกถึงความมืดที่ล้อมรอบเขา ทุกอย่างกลายเป็นสีดำสนิท เสียงทุกอย่างหายไปและร่างของเขาก็รู้สึกถึงความเงียบสงัด เขารู้ว่าในที่สุดมันจบลงแล้ว เขาพยายามสูดหายใจครั้งสุดท้าย แต่ไม่มีอากาศให้หายใจ ทหารรัสเซียรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่เข้ามาจากทุกทิศทาง ท่ามกลางความมืดเขายังคงเห็นภาพของยูเครน แต่ในที่สุดทุกอย่างก็จบลงในความมืดสนิท ทหารรัสเซียค่อยๆรู้สึกถึงการสูญเสียทุกสิ่งรอบตัว ร่างของเขาทุกส่วนเหมือนจะละลายไปกับความมืด ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีอะไรเหลืออยู่ เหมือนว่าเขากำลังจมลงไปในหลุมลึกๆที่ไม่อาจจะออกมาได้ เขาพยายามตั้งสติแต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับกลายเป็นฝันร้าย สัมผัสของสิ่งรอบข้างหมดสิ้นไป ทหารรัสเซียรู้สึกถึงการล่มสลายของตัวเองอย่างช้าๆ มันเหมือนกับการถูกดูดซับเข้าไปในบางสิ่งที่ไร้ตัวตน ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือแสงสีฟ้าของอาวุธยูเครน แสงนั้นยังคงหมุนวนในอากาศเหมือนจะทำให้เขาจมลงไปในนั้น และก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดไปทั้งหมด เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เหมือนกับการหลุดจากขอบเขตของความเป็นจริง ในที่สุดร่างกายของเขาหยุดเคลื่อนไหว เขาไม่สามารถลืมตาได้อีกแล้ว ทุกอย่างเงียบสงัด แสงนั้นหายไปและเขาก็หายไปตามกับมัน แค่ร่างของเขาที่ยืนอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืด ยูเครนยืนอยู่ห่างออกไปอย่างนิ่งเงียบ เขามองไปที่ทหารรัสเซียที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงเงามืด แสงจากอาวุธของเขาค่อยๆสลายไปในอากาศ ทุกสิ่งรอบตัวกลับสู่ความสงบ มันเหมือนกับการจบสงครามที่ไม่มีการต่อสู้ แค่การแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้น และความเงียบสงัดที่ล้อมรอบ บ่งบอกถึงการสิ้นสุดของการต่อสู้ในยามที่ไม่มีใครคาดคิด ทหารยูเครนยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด เขามองไปที่ทหารรัสเซียที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงเงาของอดีต อาวุธในมือของเขายังคงเย็นและเงียบสงบ เหมือนกับการบอกลาที่ไม่ต้องใช้คำพูด ไม่มีการเฉลิมฉลองไม่มีการยิ้ม เพียงแต่การเฝ้าดูการสิ้นสุดของสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ทหารยูเครนไม่ได้รู้สึกถึงความดีใจใดๆ เพียงแค่ความว่างเปล่าในใจที่รู้ว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แสงจากอาวุธเริ่มสลายไปจนแทบจะมองไม่เห็น ทหารยูเครนยกมือขึ้นในลักษณะสงบ เขาพยายามลบทุกสิ่งที่เขาเห็นและรู้สึกจากความคิด แต่ภาพของทหารรัสเซียก็ยังคงติดอยู่ในใจ ในระยะไกลเสียงระเบิดยังคงดังอยู่ แต่มันไม่เหมือนกับเสียงของการต่อสู้ มันเหมือนกับเสียงที่มาจากการสิ้นสุดของทุกสิ่ง ทุกอย่างเงียบสงบลงแล้ว ไม่มีเสียงของการต่อสู้เหลืออยู่ ทหารยูเครนหันหลังเดินจากไปอย่างช้าๆ ท่าทางของเขาไม่สะทกสะท้าน ร่างของเขาหายไปในความมืดเช่นเดียวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทิ้งไว้เพียงแค่ความเงียบที่ค่อยๆครอบงำทุกมุมโลก ในที่สุดทุกอย่างเงียบลง และทหารรัสเซียก็ไม่เหลืออะไรอีกต่อไป เขาหายไปในความมืดและความเงียบสงัด ทิ้งไว้เพียงแค่คำถามที่ไม่มีคำตอบ ท่ามกลางความเงียบที่ยืดเยื้อไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวอีกแล้ว เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งท้องฟ้ามืดมิดไม่มีแสงใด โลกใบนี้กลับสู่ความสงบที่แปลกประหลาด เสียงระเบิดที่เคยดังก้องก็กลายเป็นแค่เสียงที่จางหายไป แต่ในใจของทหารยูเครนเขารู้สึกถึงบางสิ่ง ไม่ใช่ความพึงพอใจจากชัยชนะ แต่เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับการพยายามลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งที่เขาทำมันทำให้เขารู้สึกเหมือนคนที่ได้ทำอะไรบางอย่างที่ไม่ควรทำ เขามองกลับไปยังพื้นที่ที่เคยมีการต่อสู้ ร่างของทหารรัสเซียหายไปในความมืด แสงสุดท้ายจากอาวุธของยูเครนยังคงส่องสะท้อนอยู่ในใจของเขา การตัดสินใจที่เขาทำมันจะตามหลอกหลอนเขาไปอีกนาน ในทุกๆขั้นตอนที่เขาก้าวไปข้างหน้า ความเงียบก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกหนักหน่วงขึ้น เขาพยายามจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้ ในที่สุดเขาหยุดเดินและมองไปข้างหลังอีกครั้ง ร่างของทหารรัสเซียที่สูญเสียไปนั้นยังคงอยู่ในภาพความทรงจำ เหมือนกับเงาของสิ่งที่ไม่อาจกลับไปแก้ไข ยูเครนรู้ดีว่าไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถูกจารึกลงในความทรงจำของเขา ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือความสูญเสีย และเขาก็รู้ว่าในสงครามไม่มีใครที่ได้ชัยชนะอย่างแท้จริง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความสูญเสียในรูปแบบที่แตกต่างกัน ทหารยูเครนยืนอยู่ท่ามกลางความมืดนั้น เขาหันมองไปยังท้องฟ้าที่ไม่เคยให้คำตอบใดๆ ทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อในชีวิตเริ่มแปรเปลี่ยน ความสงบที่เกิดขึ้นหลังจากการต่อสู้กลับทำให้เขารู้สึกถึงความเปล่าเปลี่ยว เขาคิดถึงผู้คนที่เขาต้องสูญเสียไป ความสูญเสียที่ไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้ แค่ความทรงจำของคนที่เคยอยู่ข้างๆ ทุกคนที่เขารู้จักทุกคนที่เขารัก ทหารยูเครนก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องอยู่ในความเงียบ แต่ละก้าวเหมือนจะดึงเขาลึกลงไปในความคิด ความคิดที่ไม่รู้จบเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำและสิ่งที่เขาควรจะทำ เขาหยุดยืนกลางทุ่งร้างที่ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เขาละสายตาจากท้องฟ้าและมองลงไปที่มือของตัวเอง มือที่เคยจับอาวุธและป้องกันชีวิตคนอื่นๆ ตอนนี้กลับรู้สึกหนักหน่วงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แต่แล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงแผ่วเบาดังขึ้น เสียงนั้นมาจากระยะไกลเหมือนกับเสียงฝีเท้าบางอย่าง มันไม่ได้มาจากเพื่อนร่วมทหาร แต่มาจากความมืดที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ทหารยูเครนยกปืนขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เขามองไปข้างหน้าแต่ไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างยังคงเงียบสงัด แต่ในใจของเขากลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ อะไรบางอย่างกำลังมาถึง และมันทำให้เขาสงสัยว่าสงครามนี้จะจบลงจริงๆหรือไม่ ทหารยูเครนยืนอยู่ท่ามกลางความมืดยังคงยินเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเข้าใกล้ แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของทหารที่เคยต่อสู้กับเขา มันมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืดที่ซ่อนสิ่งที่เขาไม่อาจมองเห็น เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศความเย็นที่แผ่ซ่าน มือของเขายังคงจับปืนอย่างแน่นหนา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสงสัย ใครกันที่ยังอยู่ในที่นี้ เขาเคยเห็นศัตรูมาแล้วหลายรูปแบบ แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป มันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เสียงฝีเท้าดังขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขาหันไปมองทั้งซ้ายและขวาแต่ไม่เห็นอะไรเลย หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรง มันไม่เหมือนความรู้สึกของการต่อสู้ แต่มันคือความรู้สึกของการถูกจับตามอง จู่ๆเขาก็เห็นแสงวูบวาบที่ลอยอยู่ในอากาศ แสงนั้นเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต เหมือนมันมองมาที่เขา เขากลืนน้ำลายฝืดคอ ในขณะที่แสงนั้นค่อยๆขยับมาใกล้เขา เขาอยากจะวิ่งหนีแต่ร่างกายเขากลับไม่ขยับ มันเหมือนกับการถูกดูดเข้าไปในบางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ เขายังยืนอยู่ตรงนั้นได้ แต่เหมือนกับโลกทุกอย่างกำลังจะพังทลายลงรอบตัวเขา แสงนั้นมาอยู่ตรงหน้าเขา เขามองไปที่แสงนั้น และรู้สึกถึงบางสิ่งในสายตาของมัน มันไม่ใช่แค่แสงที่มาจากอาวุธ หรือสิ่งที่เขาคุ้นเคย มันคือสิ่งที่มาจากที่มืดมิด สิ่งที่อาจทำให้เขาหายไปได้ทุกเมื่อ ในวินาทีนี้เขาไม่รู้ว่าเขาควรทำอย่างไร มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน และเขาก็รู้ว่าสงครามนี้อาจไม่จบลงที่นี่ แสงนั้นยังคงอยู่ตรงหน้าเขาราวกับมันมีชีวิต ค่อยๆเปล่งประกายมากขึ้น เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากมัน แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความกลัวที่แทรกซึมเข้ามา เหมือนกับความเย็นที่แผ่ไปทั่วร่างกายเขาก้าวถอยหลังไปอย่างไม่รู้ตัว แต่ไม่สามารถหยุดยืนได้มันเหมือนกับการถูกดึงดูดเข้าหามัน แสงนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ได้เป็นแค่สีธรรมดา แต่เป็นแสงที่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเบลอ เหมือนกับโลกทุกอย่างรอบตัวเขากำลังถูกบิดเบือน เขารู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปในมิติใหม่ที่ไม่เคยมีใครพบเจอ เสียงฝีเท้าที่เคยดังขึ้นจากความมืดตอนนี้หายไปหมด ทหารยูเครนยืนอยู่ในความเงียบที่กดดัน และเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศความรู้สึกที่เหมือนกับการอยู่ในอีกมิติ มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีคำอธิบาย แค่ความรู้สึกที่มันเข้ามาครอบงำทุกสิ่ง จู่ๆเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่กำลังดึงเขาลงไป เหมือนกับแรงที่มีอำนาจมากกว่าเขา เขาพยายามขยับแต่ขาของเขากลับไม่ขยับ ราวกับร่างกายของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ แสงที่ล้อมรอบเขาค่อยๆเปลี่ยนทิศทาง และในที่สุดเขาเห็นมัน สิ่งที่เขาคาดไม่ถึง มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำพูด มันไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคย แสงนั้นก่อตัวเป็นรูปร่างบางอย่าง มันดูเหมือนจะเคลื่อนไหว และสื่อสารด้วยบางสิ่งที่ไม่เป็นภาษา ทหารยูเครนรู้สึกถึงมัน มันเหมือนกับการถูกดูดซับเข้าไปในบางสิ่ง และในที่สุดเขารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเขาค่อยๆหายไป เขายืนอยู่ในที่ว่างที่ไม่มีเวลาไม่มีสถานที่ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ และความรู้สึกว่าเขากำลังถูกดึงเข้าไปในบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้ ทหารยูเครนยังคงยืนอยู่ในที่ว่างนั้น ไม่มีเวลาไม่มีสถานที่ ทุกสิ่งรอบตัวเขากลับกลายเป็นความมืดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เขาหันไปมองซ้ายขวาแต่ไม่เห็นอะไรเลย เหมือนกับว่าโลกทั้งใบได้หายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงแค่เขาที่ยืนอยู่ในความว่างเปล่า เขาพยายามจะหายใจลึกๆ แต่ทุกการหายใจกลับกลายเป็นความฝืดเคือง อากาศรอบตัวเขารู้สึกหนักหน่วงเหมือนจะดึงเขาลงไปในความมืด เขารู้สึกถึงความเหงาและความสูญเสียที่แผ่ซ่านเข้ามา ความรู้สึกเหมือนกับการถูกทิ้งให้เผชิญหน้ากับความว่างเปล่าทั้งหมดของโลก ในขณะนั้นเสียงแผ่วเบาดังขึ้นในหัวของเขา เสียงนั้นเหมือนการกระซิบที่ไม่อาจจับใจความได้ มันเหมือนการเรียกชื่อของเขา แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนการเตือนภัย เขาก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวและพบว่ามีบางสิ่งกำลังค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด มันเริ่มจากแสงจางๆที่ลอยขึ้นมาเหมือนกับดวงไฟ แสงนั้นส่องสว่างและค่อยๆสร้างรูปร่างขึ้นมา มันเหมือนกับสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ รูปร่างที่ดูคล้ายกับมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์ สิ่งนั้นเคลื่อนที่ช้าๆมาอยู่ตรงหน้าเขา ทหารยูเครนรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่มาจากภายใน เหมือนกับมีพลังบางอย่างที่เริ่มยึดครองร่างกายของเขา แต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่เข้ามาจากสิ่งนั้น มันดูเหมือนกำลังมองเขาด้วยสายตาที่ไม่ใช่สายตาของมนุษย์ สิ่งนั้นพูดออกมาในเสียงที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เสียงที่เหมือนการกระซิบจากที่ไกลๆ ทหารยูเครนไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่มันพูดได้ แต่ในใจของเขากลับรู้สึกถึงคำตอบที่เขาไม่เคยอยากรู้ เขารู้แล้วว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาจากโลกที่เขารู้จัก มันไม่ใช่แค่สงครามมันเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่า และไม่สามารถหลีกหนีได้ ในที่สุดเขาก็รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่การเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ทหารยูเครนยืนอยู่ในความมืดนั้นหัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ สิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าไม่ใช่การต่อสู้ในแบบที่เขาคุ้นเคย มันไม่ใช่สงครามที่เขาเข้าใจมันไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะและความพ่ายแพ้ มันคือสิ่งที่ใหญ่กว่าทั้งหมด บางสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ แสงนั้นค่อยๆเลือนหายไปและสิ่งที่เหลืออยู่ก็เป็นเพียงความว่างเปล่า ไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีความรู้สึกใดๆที่จะสามารถอธิบายได้ ทหารยูเครนรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาหยุดหมุนไป เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แผ่ไปทั่วร่างกาย เหมือนทุกสิ่งที่เขารู้จักได้หายไปจากโลกนี้ เขามองไปรอบๆหัวใจของเขารู้สึกหนักหน่วง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งสงครามมันกลายเป็นแค่ภาพหลอนที่เขาต้องเผชิญหน้า เขารู้ว่าเขาจะไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่การแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ลึกในใจของเขา ทหารยูเครนค่อยๆหันหลัง และเดินออกจากที่นั้นอย่างเงียบๆ เขารู้ว่าแม้เขาจะเดินจากไปทุกสิ่งที่เขาได้เผชิญยังคงตามหลอกหลอนเขา เขาไม่สามารถทิ้งมันไปได้ มันจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าทุกการต่อสู้ในโลกนี้ไม่มีวันจบลงจริงๆ สงครามอาจจะจบลงในสนามรบแต่สิ่งที่อยู่ในใจนั้นจะคงอยู่ตลอดไป มันไม่สามารถหลีกหนีได้ทุกการตัดสินใจทุกการกระทำ ทุกสิ่งจะยังคงมีผลต่อชีวิตของเขาไปตลอดกาล ทหารยูเครนเดินไปข้างหน้าในความเงียบสงัด ท่ามกลางความมืดที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด และเขารู้ว่าแม้สงครามจะจบลงแต่มันจะยังคงหลอกหลอนในความทรงจำของเขาไปอีกนาน